วันนี้นะคะคุณครูก็จะ เข้ามาสอนนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 มาตรากงนะคะ จริงๆแล้วคุณครูก็ให้เราทำ แบบฝึกหัดนะคะบ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้ก็ จะเข้ามาสรุปอธิบาย เพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มาตราแม่กงนะคะ เราดูนะคะ มาตราแม่กง หรือ แม่กงอันนี้นะคะ คือคำที่มี งองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ มาตราแม่กงจำไว้ดีๆนะคะ ก็คือ มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างเช่น ในหนังสือของเรานะคะ คำว่าสูง นะคะ เห็นไหมคะ ตัวหนังสือสีฟ้างองูนะคะ ก็คือทำให้เป็นสีฟ้าเพราะว่าให้เราดูให้ชัดว่า สะกดด้วยงองูนะคะ มาตราแม่กงนะคะคำว่าทาง ทออางอทางนะคะ ตัวอย่างคำนะคะ ทีนี้เราดูนะคะที่ สะกดด้วย งองูนะคะ อย่างเช่นคำว่าธงนะคะ ภาพนี้นะคะ ธงนะคะ ทอโองอธงนะคะ ทอโองอธงสะกดด้วย งองูนะคะ ก็คือมาตราแม่กงนั่นเองนะคะ มีคำอะไรอีกคะ คำว่ากวางในภาพนี้นะคะ กวาง นะคะ สะกดด้วย งองูนะคะ คำว่าลิง สะกดด้วยงองูนะคะ มะม่วงในภาพนี้นะคะ มะม่วงนี่ก็สะกดด้วยอะไรคะ งองูนะคะ สุดท้ายตะแกรง ตะแกรงนะคะ อันนี้ก็สะกดด้วย งองูเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือมาตราแม่กงนั่นเองนะคะ หน้าต่อมานะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ 25 นะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้นะคะ ฝึกอ่านสะกดคำต่อไปนี้อย่างเช่นคำว่า ตำลึงคำแรกนะคะ ตออำตำ ลออึงอลึงนะคะ อ่านว่าตำลึง ผักบุ้ง ผออะกอผัก บออุงอบุง ไม้โถบุ้ง อ่านว่าผักบุ้ง วิ่ง วิ่งอะไรนะคะบางคนอ่านยังไงนะนะคะ เราก็มาดูตรงนี้ก่อนวออีงอวิง ไม้เอกวิ่ง ตออือตือไม้จัตวาตือ วิ่งตือนะคะอันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างนะคะส่วนด้านล่างนะคะก็คือให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน อันนี้เราจะไม่ได้สะกดแล้วนะ ให้เราอ่านเป็นคำได้เลยนะคะ อย่างเช่นคำว่างวงช้าง กางมุ้ง กุ้งแห้ง แสงสว่าง ข้างหลัง ระเบียง เสียงดังนะคะ อันนี้คุณครูอ่านนะคะเราเห็นตัวหนังสือสีฟ้าไหมคะนะคะ อันนี้ก็คือฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน แต่เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กงนั่นเองนะคะ มาตราแม่กงสะกดด้วยตัวงองูเท่านั้นนะคะจำไว้ดีๆนะคะเมื่อนักเรียนอ่านครบนะคะคุณครูสั่งงานนะคะ ทีนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะคุณครูให้ทำถึงหน้าที่ 27 เนาะวันนี้ก็ให้เราทำหน้าที่ 28 นะคะ หน้าที่ 28 นะคะให้เราลงมือทำได้เลยนะคะ หน้า 28 นะเดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย